ยามเมื่อท่านทั้งหลายเกิดความกลัว จงยึดพระสัญญาของพระเจ้า และประกาศถ้อยคำของพระองค์ อิสยาห์ สี่สิบสาม ข้อที่หนึ่งถึงข้อสอง บัดนี้พระเจ้าผู้ได้สร้างและปั้นท่านตรัสดังนี้ว่า อย่ากลัวเลย เพราะเราได้ไถ่เจ้าแล้ว เราได้เรียกเจ้าตามชื่อ เจ้าเป็นของเรา เมื่อเจ้าลุยข้ามน้ำ เราจะอยู่กับเจ้า เมื่อข้ามแม่น้ำ น้ำจะไม่ท่วมเจ้า เมื่อเจ้าลุยไฟ เจ้าจะไม่ไหม้ และเปลวเพลิงจะไม่เผาผลาญเจ้า อิสยาห์ สี่สิบสาม ข้อที่ห้า อย่ากลัวเลย เพราะเราอยู่กับเจ้า สดุดี ห้าสิบหก ข้อสิบเอ็ด ในพระเจ้าข้าพระองค์วางใจอย่างปราศจากความกลัว คนจะทำอะไรแก่ข้าพระองค์ได้ สดุดี ยี่สิบเจ็ด ข้อที่หนึ่ง พระเจ้าทรงเป็นความสว่างและความรอดของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะกลัวผู้ใดเล่า พระเจ้าทรงเป็นที่กำบังเข้มแข็งแห่งชีวิตข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะเกรงใคร สดุดี ยี่สิบสาม ข้อที่สี่ แม้ข้าพระองค์จะเดินไปตามหุบเขาเงามัจจุราช ข้าพระองค์ไม่กลัวอันตรายใดๆ เพราะพระองค์ทรงสถิตกับข้าพระองค์ คทาและธารพระกรของพระองค์เล้าโลมข้าพระองค์ สดุดี ห้าสิบหก ข้อสามถึงข้อสี่ เมื่อข้าพระองค์กลัว ข้าพระองค์วางใจในพระองค์ ในพระเจ้าผู้ที่ข้าพระองค์สรรเสริญพระวจนะของพระองค์ ในพระเจ้าข้าพระองค์วางใจอย่างปราศจากความกลัว เนื้อหนังจะทำอะไรแก่ข้าพระองค์ได้ ลูกขออธิษฐานตามพระสัญญาของพระองค์ด้วยความเชื่อ ในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน พระเจ้าพระบิดาผู้ที่ลูกเชื่อและวางใจ ลูกขอคุกเข่าลงอธิษฐานต่อพระองค์ด้วยความเชื่อ พระองค์ทรงเป็นผู้เดียวที่ล่วงรู้ทุกสิ่ง พระองค์ทรงเป็นที่พึ่งพิงเดียวในชีวิตของลูก ลูกขอมอบสถานการณ์ที่อยู่ตรงหน้าไว้ที่แทบพระบาทของพระองค์ ขอพระเจ้านำการช่วยกู้ นำการรื้อฟื้น และประทานกำลังใหม่ สวมทับความเหน็ดเหนื่อย อ่อนล้าอ่อนแรง ขอทรงปกป้องลูกไว้ด้วยพระหัตถ์ที่ยิ่งใหญ่ ให้ลูกมีความเชื่อ มีชีวิตที่หนักแน่นมั่นคง ให้ลูกมองเห็นถึงความจริงของพระองค์ ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วยให้ลูกมีความชื่นชมยินดีในทุกสถานการณ์ ถ้าท่านมีความเชื่อเท่าเมล็ดพืชเมล็ดหนึ่ง ท่านจะสั่งภูเขานี้ว่า จงเลื่อนจากที่นี่ไปที่โน่น มันก็จะเลื่อน สิ่งหนึ่งสิ่งใดซึ่งท่านทำไม่ได้จะไม่มีเลย ลูกขอเชื่อและไว้วางใจพระองค์ อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน อย่ากลัวเลย เพราะเราอยู่กับเจ้า อย่าขยาด เพราะเราเป็นพระเจ้าของเจ้า เราจะหนุนกำลังเจ้า เราจะช่วยเจ้า เราจะชูเจ้าด้วยมือขวาอันมีชัยของเรา พระเจ้าที่รัก ลูกขอบคุณสำหรับชัยชนะเหนือความกลัว โดยพระองค์นั้นทรงเป็นความเข้มแข็ง เป็นความกล้าหาญในชีวิตของลูก เพราะว่าพระเจ้าไม่ได้ประทานใจที่ขลาดกลัวแก่ลูก แต่ประทานใจที่ประกอบด้วยฤทธานุภาพ ความรัก และการบังคับตน ดังนั้นลูกจึงมีชีวิตที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความกล้าหาญ จะไม่มีความกลัวใดๆในชีวิตอีกต่อไป มีแต่ความเชื่อและไว้วางใจในพระเจ้าเท่านั้น เพราะชีวิตของลูกอยู่ภายใต้พระหัตถ์แห่งการปกป้องของพระองค์ ลูกขอบคุณชัยชนะเหนือความกลัว อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน หลายครั้งที่ความกลัวเกิดขึ้นภายในจิตใจ จากการที่เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับผู้อื่น หรือจากประสบการณ์เลวร้ายในอดีตที่ได้พบเจอ จนกลายเป็นความกลัวว่าเราไม่สำคัญ พระคัมภีร์ได้กล่าวว่า เพราะว่าเราเป็นฝีพระหัตถ์ของพระเจ้าที่ทรงสร้างขึ้นในพระเยซูคริสต์เพื่อให้ประกอบการดี ซึ่งพระเจ้าได้ทรงดำริไว้ล่วงหน้าเพื่อให้เรากระทำ พระเจ้าลูกขอบคุณพระองค์ที่ทรงสร้างลูกมาด้วยความรัก ทรงสร้างให้ลูกมีเอกลักษณ์ มีความพิเศษที่ไม่เหมือนใคร จะไม่มีสิ่งใดมาลดคุณค่าของลูก ให้ต่ำกว่าความจริงที่พระเจ้าใส่ไว้ในชีวิตของลูกได้ ลูกเชื่อว่าลูกถูกสร้างมาอย่างดีแล้ว ลูกจะมองดูตัวเองอย่างที่พระเจ้าอยากให้มอง ลูกจะชื่นชม ยกย่อง ยอมรับ ให้เกียรติ และเห็นคุณค่าของตัวเอง ลูกขอบคุณที่ลูกเป็นฝีพระหัตถ์ของพระองค์ และทรงสร้างลูกมาอย่างมีจุดประสงค์ที่ดีเลิศ ขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน
พระเจ้าพระบิดา พระองค์ทรงเป็นความรักและความจริง เป็นผู้ให้ชีวิตและปกป้องชีวิต ท่ามกลางสิ่งที่เกิดขึ้นในเวลานี้ จิตใจของลูกเต็มไปด้วยความหวาดกลัว จนมองไม่เห็นว่าจะต้องเดินต่อไปอย่างไร พระคัมภีร์ได้กล่าวว่า อย่ากลัวเลย เราอยู่กับเจ้า อย่าขยาด เพราะเราเป็นพระเจ้าของเจ้า เราจะหนุนกำลังเจ้า เราจะช่วยเจ้า เราจะชูเจ้าด้วยมือขวาอันมีชัยของเรา พระองค์ได้ตรัสว่าเราเป็นทางนั้น เป็นความจริง และเป็นชีวิต ลูกรู้ว่า โดยพระองค์จิตวิญญาณของลูกได้รับความรอดแล้ว โดยพระเยซูคริสต์ลูกเป็นไทแล้ว เพราะพระองค์มีชัยชนะเหนือความตาย ลูกขอพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เป็นโล่ป้องกันชีวิต ขอความรักของพระองค์ห่อหุ้มปลอบโยนจิตใจที่หวาดกลัวของลูก ลูกขอเชื่อมั่นว่าชีวิตและความปลอดภัยอยู่ในพระองค์แล้ว ลูกจะมีชีวิตที่เป็นพร และสำแดงความห่วงใยของพระองค์แก่ผู้อื่นต่อไป ลูกอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน
ผู้ที่อาศัยอยู่ณที่กำบังขององค์ผู้สูงสุด ผู้อยู่ในร่มเงาของผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์จะทูลพระเจ้าว่า ที่ลี้ภัยของข้าพระองค์ และป้อมปราการของข้าพระองค์ พระเจ้าของข้าพระองค์ ผู้ที่ข้าพระองค์ไว้วางใจ เพราะพระองค์จะทรงช่วยกู้ตัวท่านจากกับของพรานนก และจากโรคภัยอย่างร้ายแรงนั้น พระองค์จะทรงปกท่านไว้ด้วยปีกของพระองค์และท่านจะลี้ภัยอยู่ใต้ปีกของพระองค์ ความสัตย์สุจริตของพระองค์เป็นโล่และเป็นดั้ง ท่านจะไม่กลัวความสยดสยองในกลางคืน หรือกลัวลูกธนูที่ปลิวไปในกลางวัน หรือโรคภัยที่ไล่มาในความมืด หรือโรคซึ่งทำลายในเที่ยงวัน พันคนจะล้มอยู่ที่ข้างๆท่าน หมื่นคนที่มือขวาของท่าน แต่ภัยนั้นจะไม่มาใกล้ท่าน เพราะเขาผูกพันกับเราด้วยความรักเราจะช่วยกู้เขา เราจะป้องกันเขาไว้เพราะเขารู้จักนามของเรา เมื่อเขาร้องทูลเรา เราจะตอบเขา เราจะอยู่กับเขาในยามยากลำบาก เราจะช่วยเขาให้พ้นและให้เกียรติเขา เราจะให้เขาอิ่มใจด้วยชีวิตยืนยาว และสำแดงความรอดของเราแก่เขา พระเจ้าที่รัก ลูกขออธิษฐานตามพระสัญญาของพระองค์ ในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน ความเชื่อคือความแน่ใจในสิ่งที่เราหวังไว้ เป็นความรู้สึกมั่นใจว่าสิ่งที่ยังไม่ได้เห็นนั้นมีจริง ลูกเชื่อว่าสิ่งดีจะเกิดขึ้นท่ามกลางสิ่งเลวร้าย ลูกเชื่อว่าพระเจ้าจะช่วยกู้และประทานทางออกให้แก่ลูก ลูกจะยึดมั่นในความเชื่ออย่างไม่หวั่นไหว ลูกขอมั่นใจว่าสิ่งที่พระเจ้าตรัส สิ่งนั้นจะต้องเกิดขึ้น ลูกจึงขอพัก นิ่งสงบด้วยความไว้วางใจ เพราะสิ่งใดที่ลูกทูลขอด้วยความเชื่อลูกจะได้รับ ขอบคุณพระบิดาในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน เพราะว่าเราคือพระเยโฮวาห์พระเจ้าของเจ้า ยึดมือขวาของเจ้าไว้ คือเราเองพูดกับเจ้าว่า อย่ากลัวเลย เราจะช่วยเจ้า พระเจ้าพระบิดา เวลานี้ลูกกำลังถูกความกลัวโหมกระหน่ำเข้าสู่ชีวิต จนหาทางออกไม่เจอ ลูกรู้สึกสับสนเหลือเกิน พระเจ้าคือที่พึ่งเดียวของลูก ขอพระองค์ช่วยลูกให้หลุดพ้นจากความกลัวที่ผูกมัดชีวิตของลูกไว้ขอลูกมีชัยชนะเหนือความกลัวทั้งสิ้น ขอสันติสุขของพระเจ้าคุ้มครองจิตใจและความคิดของลูก ลูกขอซ่อนตัวอยู่ภายใต้ปีกของพระองค์ ลูกขอเชื่อในพระสัญญาของพระองค์ ว่าผู้ที่วางใจในพระองค์จะปลอดภัย ขอทรงทำงานภายในจิตใจของลูก ให้ลูกมีความเชื่ออย่างไม่ต้องสงสัย ให้ลูกมีความไว้วางใจอย่างมั่นคง ขอบคุณที่พระเจ้าเปลี่ยนความกลัวในจิตใจให้กลายเป็นความกล้าหาญ ขอบคุณพระเจ้าที่ทรงเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ของลูก ขอบคุณที่ลูกได้รับชัยชนะโดยผ่านทางพระเยซูคริสต์ ลูกอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน เหตุฉะนั้นถ้าพระบุตรจะทรงกระทำให้ท่านทั้งหลายเป็นไท ท่านก็จะเป็นไทจริงๆ ถ้าพระวิญญาณของพระเจ้าทรงสถิตอยู่ในท่านทั้งหลายจริงๆแล้ว ท่านก็ไม่ได้อยู่ใต้เนื้อหนัง แต่อยู่ใต้พระวิญญาณ ผู้ใดไม่มีพระวิญญาณของพระคริสต์ ผู้นั้นก็ไม่เป็นของพระองค์ พระเจ้าที่รัก ลูกขอบคุณ ความชื่นชมยินดีที่เกิดขึ้นกับลูก ที่ลูกได้เข้าสู่เสรีภาพของพระวิญญาณอย่างแท้จริง โดยปราศจากความกลัวหรือข้อจำกัดใดๆ ลูกขอบคุณสิทธิอำนาจที่พระองค์มอบให้แก่ลูก เหนืออำนาจมืด เหนืออำนาจของศัตรู ลูกขอบคุณชีวิตแห่งชัยชนะ ที่พระองค์มอบให้แก่ลูกในพระเยซูคริสต์ ลูกจึงมีเสรีภาพในพระวิญญาณ ลูกขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน พระเจ้าพระบิดา ทุกครั้งที่ลูกเผชิญกับสิ่งเลวร้าย ทุกครั้งที่ลูกเผชิญกับสถานการณ์ที่ยากลำบาก หรือปัญหาที่เข้ามาโดยไม่ทันได้ตั้งตัว จนทำให้ลูกรู้สึกกลัว ไม่มั่นคง ไม่ปลอดภัย เมื่อลูกมองที่ปัญหานั้น แต่พระสัญญาของพระองค์บอกกับลูกว่า พระองค์จะปกท่านไว้ด้วยปีกของพระองค์ และท่านจะลี้ภัยอยู่ใต้ปีกของพระองค์ ลูกขอตัดสินใจเชื่อพระสัญญา ไม่ว่าลูกจะเจอกับอะไรก็ตาม ลูกจะขอพึ่งพาและไว้วางใจ ลูกเชื่อว่าทุกปัญหาที่ลูกเจอนั้น พระเจ้าทรงสถิตอยู่กับลูก พระองค์จะปกลูกไว้ด้วยปีกของพระองค์ ลูกจะขอลี้ภัยอยู่ใต้ปีกที่มั่นคงของพระองค์ และจะไม่มีสิ่งใดมาทำอะไรแก่ลูกได้ ลูกอธิษฐานด้วยการวางใจ และเชื่อมั่นในการสถิตอยู่ของพระองค์ ในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน
ข้าพเจ้าผจญทุกสิ่งได้โดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังข้าพเจ้า ข้าแต่พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด เหนือปัญหาเหนือความทุกข์ยากใดๆลูกขอเชื่อและขอวางใจในพระองค์ ลูกวางใจในการดูแลการปกป้องการช่วยกู้ของพระองค์ ลูกขอสันติสุขของพระองค์ครอบครองจิตใจของลูก ขอชีวิตของลูกเป็นที่โปรดปรานในสายพระเนตรของพระองค์ ขอการพลิกฟื้นหรือฟื้นสิ่งที่พังทลายกลับคืนสู่ความสมบูรณ์ ลูกขอพึ่งพาพระองค์อย่างสิ้นสุดใจและรับรู้พระองค์ในทุกทาง อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน
เราเป็นเถาองุ่น ท่านทั้งหลายเป็นแขนง ผู้ที่เข้าสนิทอยู่ในเราแล้วเราเข้าสนิทอยู่ในเขา ผู้นั้นจะเกิดผลมาก เพราะถ้าแยกจากเราแล้วท่านจะทำสิ่งใดไม่ได้เลย พระเจ้าที่รัก ท่ามกลางสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในเวลานี้ ทั้งความทุกข์ยาก โรคระบาด และปัญหามากมาย ลูกขอบคุณพระองค์สำหรับพระสัญญาที่บอกว่า พระองค์จะไม่ทอดทิ้ง พระองค์จะอยู่กับเราเสมอ ลูกขอบคุณพระเยซูคริสต์ผู้ทรงเป็นเถาองุ่น ขอให้ชีวิตของลูกเข้าสนิทอยู่ในพระองค์เพื่อจะได้เกิดผล เพราะหากลูกแยกจากพระองค์แล้ว ลูกจะทำสิ่งใดไม่ได้เลย ขอพระเจ้าช่วยลูกที่จะพึ่งพาและไว้วางใจพระองค์ ในการดำเนินชีวิตแต่ละวัน ที่ลูกจะไม่กระวนกระวายใจ หวาดกลัวจนเกินไป แต่ลูกจะอธิษฐานมอบทุกสิ่งที่เกิดขึ้นให้กับพระเจ้า เหมือนในพระคัมภีร์ที่บอกว่า อย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆเลย แต่จงทูลเรื่องความปรารถนาของท่านทุกอย่างต่อพระเจ้า ด้วยการอธิษฐาน การวิงวอน กับการขอบพระคุณ แล้วสันติสุขแห่งพระเจ้าซึ่งเกินความเข้าใจ จะคุ้มครองจิตใจและความคิดของท่านไว้ในพระเยซูคริสต์ ขอสันติสุขของพระองค์คุ้มครองจิตใจและความคิดของลูก ขอให้สายตาของลูกเพ่งมองไปที่ความจริงของพระองค์ และขอให้ชีวิตของลูกได้เรียนรู้จักหนทางของพระองค์ ลูกอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน จงละความกระวนกระวายของท่านไว้กับพระองค์ เพราะว่าพระองค์ทรงห่วงใยท่านทั้งหลาย พระเจ้าที่รัก ความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงอยู่ในชีวิตของลูก แม้ในขณะที่ลูกเผชิญความทุกข์ยาก ปัญหาหรือโพยภัย ลูกรู้ว่าพระองค์สถิตอยู่กับลูกเสมอ บัดนี้ลูกขอวางภาระหนักที่แบกอยู่ไว้กับพระองค์ ลูกขอวางใจว่าพระองค์จะทรงกระทำให้ทุกสิ่งเกิดเป็นผลดี ขอประทานความชื่นชมยินดี ขอประทานกำลังที่ลูกจะเดินในแต่ละวันได้อย่างมั่นคง ลูกขอมีประสบการณ์ในการไว้วางใจพระองค์ได้อย่างแท้จริง อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน และท่านทั้งหลายจะรู้จักสัจจะ และสัจจะจะทำให้ท่านทั้งหลายเป็นไท พระบิดาที่รัก พระองค์สร้างลูกมาอย่างมีจุดประสงค์ ทรงมีน้ำพระทัยที่ดีต่อชีวิตของลูก ขอทรงช่วยลูกที่จะดำเนินชีวิตประจำวัน ด้วยการตระหนักถึงความจริงของพระองค์อยู่เสมอ เพื่อไม่ให้ลูกหลง พลาดพลั้งในกับดักของมาร ลูกขอบคุณความหวัง สันติสุข และการจัดเตรียม และถ้อยคำแห่งความจริงที่ครอบครองชีวิตของลูกไว้ อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน พระเจ้าที่รัก ลูกรู้ว่าเหตุการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับลูก ไม่ว่าจะดีหรือร้าย พระองค์จะทรงก่อให้เกิดผลดีแก่ลูกอย่างแน่นอน เรารู้ว่าพระเจ้าทรงช่วยคนที่รักพระองค์ให้เกิดผลอันดีในทุกสิ่ง คือคนทั้งปวงที่พระองค์ได้ทรงเรียกตามพระประสงค์ของพระองค์ เพราะลูกดำเนินชีวิตตามพระวจนะของพระเจ้า ขอพระองค์ทรงขยายอาณาเขตในชีวิตของลูกให้กว้างขึ้น ขอทรงเพิ่มพูนชีวิตของลูกให้เกิดผลเป็นร้อยเท่าในทุกๆด้าน เพื่อทุกสิ่งที่ลูกได้กระทำ พระองค์จะได้รับเกียรติ ได้รับการยกย่องสรรเสริญ และเพื่อชีวิตของลูกจะเกิดผล เป็นพระพรต่อผู้คนได้อย่างมากมาย อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน